ขาดคุณธรรมทางภาษี และพวกคุณหลีกเลี่ยงภาษีด้วยการใช้อำนาจรัฐอย่างไม่ถูกต้องค่ะ ความยุติธรรมที่ล่าช้าจากการที่คุณทักษิณหลีกเลี่ยงภาษีครั้งนี้ ถือว่าเป็นความอยุติธรรมสำหรับคนไทยทั้งประเทศหรือไม่คะ คุณเอมให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าทักษิณรู้สึกเสียใจและครอบครัวรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม ในกรณีที่ทักษิณถูกศาลฎีกาตัดสินว่าต้องจ่ายภาษีจากการขายหุ้นชินคอร์ป 1.7 หมื่นล้านบาท ไม่ยุติธรรมจริงหรือ วันนี้ดิฉันจะขอมาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2542 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทักษิณเตรียมตัวที่จะเข้าสู่วงการการเมืองอย่างจริงจัง ทักษิณตอนนั้นเป็นเจ้าของหุ้นในบริษัทชินคอร์ปซึ่งต่อมาเป็น AIS ก็ไปจัดตั้งบริษัท Ample Rich ที่เกาะ British Virgin ซึ่งมีชื่อว่าสามารถที่จะหลบเลี่ยงภาษีได้ และสามารถที่จะใช้ฟอกเงินได้ ต่อมานะคะในปี 2543 ทักษิณให้นายพานทองแท้หรือโอ๊คเข้ามาถือหุ้น Ample Rich แทนตัวเองทั้งหมด ปี 44 ทักษิณขึ้นเป็นนายก ปีต่อมาทักษิณให้พินทองทาหรือคุณเอม ร่วมถือหุ้น Ample Rich ร่วมกับคุณโอ๊คนะคะ ต่อมาในปี 2549 อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ปี 2549 ในวันที่ 20 มกราคม ทักษิณซึ่งตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้มีการออกกฎหมายกิจการโทรคมนาคมฉบับที่ 2 ซึ่งอนุญาตให้ต่างชาติถือหุ้นได้ 49% จากเดิม 25% ต่อมาในวันที่ 23 มกราคม มีเหตุการณ์ที่สำคัญมากเกิดขึ้นพร้อมกัน 3 เหตุการณ์ คือ 1. ทักษิณขายหุ้นชินคอร์ปทั้งหมดให้กับบริษัท เทมาเซกของสิงคโปร์ โดยเป็นการขายผ่านตลาดหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์มีกฎว่าบุคคลธรรมดาที่ขายหุ้นผ่านตลาดหลักทรัพย์ ถ้ามีกำไรไม่ต้องเสียภาษี ซึ่งตรงนี้ครอบครัวชินวัตรและครอบครัวดามาพงศ์ได้ประโยชน์จากการที่ไม่ต้องเสียภาษี เล่นกันตามกฎกติกาที่หลักทรัพย์กำหนดนะคะ แต่ประเด็นปัญหาก็คือว่าในวันที่ 23 มกราคมนั้น ยังมีเหตุการณ์ที่สำคัญอีก 2 เหตุการณ์ก็คือว่า จำได้ไหมคะว่าพานทองแท้และพินทองทาถือหุ้นในบริษัท Ample Rich ที่อยู่ที่เกาะ British Virgin และหุ้นที่ขายให้กับเทมาเซกนั้น บางส่วนมาจาก Ample Rich ค่ะ ซึ่งเป็นการขายให้กับโอ๊กและเอมนอกตลาด และในวันเดียวกัน 23 มกรานั้น โอ๊กและเอมขายหุ้นที่ซื้อมาจาก Ample Rich ในตลาดในราคา 49 บาท 25 สตางค์ เป็นการทำกำไรถึง 48 บาท 25 สตางค์ หรือ 1,825% ภายใน 1 วัน ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันมีการซื้อขายทั้งนอกตลาดและในตลาด การซื้อขายนอกตลาดในฐานะที่ Ample Rich เป็นนิติบุคคลมีหน้าที่ที่จะต้องเสียภาษีนะคะ ซึ่ง Ample Rich เนี่ยมาขายต่อให้กับเอมและโอ๊คเพราะฉะนั้นบริษัท Ample Rich ซึ่งเอมและโอ๊คเป็นกรรมการบริหารอยู่ในขณะนั้น ต้องมีหน้าที่ที่จะเสียภาษีค่ะ ต่อมาเดือนกันยายนปี 2549 มีการรัฐประหารเกิดขึ้น คณะคมช.ในขณะนั้นมีความเห็นว่ากรมสรรพากรมีหน้าที่ที่จะต้องไปตามภาษีจากการขายหุ้นกับโอ๊คและเอม จึงเป็นที่มาของการที่ต่อสู้คดี โดยทั้งสองคนเนี่ยไปสู้คดีที่ชั้นคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เป็นด่านแรกก่อนนะคะ ปรากฏว่าสองคนนี้แพ้คดี ก็มีการต่อสู้กันเรื่อยๆ จนมาถึงปี 2553 ซึ่งจะเห็นได้ว่าสองคนนี้เนี่ยเอาคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ยืนยันว่าหุ้นชินคอร์ปของบริษัท Ample Rich เนี่ยซึ่งเป็นของทักษิณเนี่ยเอาไปสู้คดีในศาลภาษีอากรกลางว่า หุ้น Ample Rich ที่แท้จริงนั้นไม่ใช่ของตน ตนเป็นเพียงแค่นอมินีเท่านั้น และถ้าจะเก็บภาษีจริงๆ ต้องไปเก็บที่คุณทักษิณ ซึ่งศาลภาษีอากรกลางก็เห็นด้วยว่า หุ้น Ample Rich เป็นของทักษิณ ประเด็นมีอยู่ว่าเมื่อสองคนนี้นะคะ เอาเรื่องไปสู้คดีในศาลภาษีอากรกลางว่าหุ้นชินคอร์ปเป็นของในส่วนของ Ample Rich เป็นของทักษิณ แต่ว่ากรมสรรพากรไม่ได้ทำหน้าที่ตามต่อ และดิฉันขอตำหนินิดนึงว่าในช่วงเวลานั้นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี ควรจะต้องมีการที่จะกระตุ้นให้กรมสรรพากรทำหน้าที่ในการเรียกคุณทักษิณเข้ามารับรู้เรื่องปัญหาของภาษี ต่อมาเรื่องก็เงียบหายไปหลายปี จนกระทั่งถึงรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะคะ ได้มีการรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาใหม่ว่าทักษิณมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบในกรณีของการเสียภาษีหุ้น Ample Rich นะคะ และสรรพากรก็เอาหมายไปแปะไว้ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าว่าทักษิณมีหน้าที่ที่จะต้องชำระภาษี ก็มีการต่อสู้คดีกันมาเป็นเวลาหลายปีนะคะ จนกระทั่งมาจนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน ที่ศาลมีคำพิพากษาว่าทักษิณต้องจ่ายภาษีจากการขายหุ้นในส่วนของ Ample Rich ซึ่งเป็นนิติบุคคลที่มีหน้าที่ที่จะต้องเสียภาษีจากการซื้อขายหุ้นนอกตลาดเป็นจำนวนถึง 17,629 ล้านบาท โดยศาลให้เหตุผลว่าทั้งโอ๊คและเอมเป็นแค่นอมินีของทักษิณ โดยตัวการที่แท้จริงก็คือทักษิณผู้ซึ่งเป็นเจ้าของหุ้น Ample Rich และในการที่ส่งหมายเรียกถึงโอ๊คและเอมนั้น ก็เป็นภาระผูกพันถึงคุณทักษิณผู้เป็นเจ้าของตัวจริงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และนอกจากนั้นนะคะศาลยังให้เหตุผลว่า ไม่มีเหตุผลทางด้านเศรษฐกิจที่สมควรว่าจะมีผู้ขายหุ้นให้เราในราคาทุน เพื่อให้เราไปทำกำไรภายในวันเดียวกันได้ถึง 4,825% นั่นเป็นที่มาของคำว่าขาดคุณธรรมทางภาษี การที่บอกว่าคุณทักษิณและครอบครัวขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ แล้วไม่ต้องเสียภาษีนั้นเป็นการพูดความจริงแค่เพียงครึ่งเดียวค่ะ เพราะว่าอีกความจริงหนึ่งก็คือหุ้นในบริษัท Ample Rich ซึ่งเป็นนิติบุคคลมีการขายให้กับคุณเอมและคุณโอ๊คซึ่งส่วนนี้จำเป็นที่จะต้องเสียภาษี และพวกคุณหลีกเลี่ยงภาษีด้วยการใช้อำนาจรัฐอย่างไม่ถูกต้องค่ะ ดิฉันจะขอย้อนถามคุณเอมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าความยุติธรรมที่ล่าช้าจากการที่คุณทักษิณหลีกเลี่ยงภาษีครั้งนี้ ถือว่าเป็นความอยุติธรรมสำหรับคนไทยทั้งประเทศหรือไม่คะ